อัปเดตกฏหมายใหม่ล่าสุดสำหรับตัวประกันภัยรถยนต์สำหรับการคุ้มครองตัวรถยนต์เนี่ยจะต้องมีการระบุชื่อคนขับแล้วนะ แต่ก่อนที่มันมีประกันภัยแบบไม่ระบุชื่อใครขับก็ได้เคลมได้หมดตอนนี้จะไม่มีแล้ว ตอนนี้เขาบังคับนะครับจะต้องมีการระบุชื่อด้วย ซึ่งก็ให้ระบุรายชื่อได้มากสุดที่ ห้า คนเลยนะครับผมใครจะใส่ชื่อคนไหนนะก็เตรียมเอกสารให้เรียบร้อยในส่วนของใบขับขี่นะครับแล้วก็ต้องมีการเซ็นยินยอมตัว พี ดี พี เอ เนาะเป็นการเปิดเผยข้อมูลให้กับทางประกันภัยนะครับถ้าเกิดเรามีชื่ออยู่ในประกันภัยเนี่ยก็ขับได้เวลาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยก็ประกันภัยรับเคลมทีนี้คำถามก็คือถ้าเกิดบางทีเราจำเป็นจะต้องเอารถไปให้คนที่ไม่ได้มีชื่ออยู่ในห้ารายชื่อนี้เลย แล้วเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนขึ้นมาเนี่ยตัวประกันภัยเขาจะยังคุ้มครองอยู่ไหมยังรับเคลมอยู่ไหมนะครับคำตอบก็คือก็ยังรับเคลมยังคุ้มครองอยู่นะแต่ว่ามันจะมีค่า access ที่เราเนี่ยจะต้องเสียส่วนต่างเพิ่มก็น่าจะประมาณ ห้าพัน บาท อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่บริษัทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มิถุนายนเป็นต้นไปนะใครที่กำลังจะไปรับรถใหม่ไปออกรถหรือจะต่อประกันภัยในปีต่อไป จะต้องระบุชื่อแล้วนะครับก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะเอาชื่อใครนะก็เตรียมในส่วนของเอกสารเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วกัน